ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกำหนดค่าวิดเจ็ตนะครับ แถบงานสภาพอากาศและข่าวในตัว Windows สิบ นะครับ คุณจะเห็นนะครับ ที่มุมขวามือล่างนะครับเนี่ยครับ คุณเห็นไหมนะครับ มีสภาพอากาศ มีอันนี้ไอ้หุ้นหรือเปล่าครับ หุ้นนะครับ แล้วก็ข่าวอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการกำหนดค่าตัววิดเจ็ตนะครับ วิดเจ็ตแล้วก็ตัวการ์ดต่างๆนะครับ รวมไปจนถึงการเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าคุณเพิ่งอัปเดตตัว Windows สิบ มาใหม่ๆนะครับ ตอนแรกเลยนะครับที่ผมเป็นนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ผมจะสอนวิธีการเข้าไปเปลี่ยนภาษานะครับ ให้มันขึ้นมาเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ กรณีคุณอยากให้เป็นภาษาไทยนะครับ สำหรับวิธีการครับเปลี่ยนตัว ตัวแถบงานเนี่ยนะครับ แถบงานในค่าวิดเจ็ตอะไรเนี่ยครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้คุณมาที่จุดสามจุด จุดสามจุดเสร็จนะครับ คุณจะเห็นคำว่าภาษาและเนื้อหานะครับ ให้คุณคลิกที่คำว่าภาษาและเนื้อหานะครับ คราวนี้นะครับให้คุณมาดูที่เนี่ยครับภาษาและเนื้อหาเนี่ยครับที่ให้คุณมาดูที่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาและภาษาของฟีดคุณนะครับ ให้คุณคลิกเลยครับ ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ ให้คุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆจนเจอคำว่าไทย ให้คุณมาคลิกที่คำว่าไทยเสร็จ แล้วก็กากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับ บางทีมันจะยังไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน คุณต้องมารีสตาร์ทนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กลับมาดูว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้ายังไม่เปลี่ยนอีกก็อาจจะรออีกสัก สักของผมนี่ประมาณวันหนึ่งนะครับ กว่ามันจะเปลี่ยนให้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้รีสตาร์ทหรือเปล่า ผมก็ต้องยอมรับอย่างไม่ได้รีสตาร์ทนะครับ ตอนแรกผมทำเสร็จแล้วผมก็ปิด พอใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เสร็จ ผมก็ปิดเพิ่งมาเปิดใหม่วันนี้ พอมาเปิดใหม่วันนี้มันก็กลายเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนเป็นภาษาเสร็จ ให้คุณมารีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ คุณหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้การเปลี่ยนภาษานะครับ สมบูรณ์นะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการกำหนดค่าวิดเจ็ตนะครับ แถบงานและสภาพอากาศนะครับ วิธีการนะครับ คุณจะเห็นไหมครับ จุดสามจุดนะครับ อ่า อย่างในสภาพอากาศเนี่ยครับ วิธีการกำหนดนะครับ บางทีไม่ตรงกับจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ คุณอยากจะแก้ไขตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ให้คุณมาคลิกเลย คลิกเสร็จคราวนี้ให้คุณกรอกไปนะครับ กรอกชื่อจังหวัดไป แล้วก็บันทึกนะครับ ตัวแถบสภาพอากาศนะครับ มันก็จะโชว์นะครับ สภาพอากาศในตัวจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากดูแบบโดยละเอียดก็คุณก็มาคลิกที่ตัวนี้ ดูสภาพอากาศทั้งหมดนะครับ นี่ มันก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับ โดยละเอียดเลยนะครับ ของจังหวัดที่คุณอยู่ ผมอยู่พังงาครับ อากาศดีมากนะครับ ทะเลสวยนะครับ เสร็จแล้วก็คราวนี้นะครับ มาดูในส่วนอื่นนะครับ ในส่วนของข้าวนะครับ อ่า อย่างหุ้นนี่คุณไม่อยากจะให้เขาโชว์ขึ้นมานะครับ กรณีคุณไม่อยากให้ตัวการ์ดนี่ครับโชว์ขึ้นมา คุณก็มาคลิกที่ซ่อนนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ คราวนี้นะครับ คุณอยากจะให้ตัวการ์ดนะครับ ของตัวหุ้นนะครับ กลับขึ้นมาโชว์เหมือนเดิมนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ จัดการความสนใจ นะครับ คลิกเลยครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่ตัวนี้การตั้งค่าประสบการณ์ แล้วก็มาที่การเงิน เพราะเมื่อกี้เราซ่อนไว้นะครับ วิธีการจะให้มันกลับมาโชว์เหมือนเดิมก็คุณก็ลากมาทางขวา อ่า อันนี้ก็เป็นเปิดนะครับ เปิดเราก็กลับมาดู กลับมาดูนะครับ refresh สักทีก่อนก็ได้ อ่า ก็จะกลับมาแล้วนะครับ คราวนี้หุ้นที่คุณซ่อนไว้ตะกี้นะครับ ซ่อนการ์ดการเงินและการลงทุนก็จะกลับมานะครับ ส่วนวิธีคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการกำหนดค่าข่าวนะครับ จัดการความสนใจนะครับของตัวการ์ดนะครับ เพิ่มเติมนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้คลิกเข้าไปพอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นไหมครับคำว่าความสนใจของฉัน คุณสามารถนะครับมาเพิ่มข่าวพาดหัวนะครับ ที่คุณสนใจได้ให้มันมาโชว์อยู่ในตัวการ์ดนี้นะครับ วิธีการนะครับ คุณมาคลิกที่เอาคุณอยากจะรู้เรื่องประเด็นเด็ดต้องรู้ ข่าวเด่นรอบโลก ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวดาราอะไรคุณก็คลิกไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็กากบาทออก ก็มาดูที่ตัวนี้ จะคลิกก็ได้หรือว่าจะเอาเมาส์มาชี้เฉยๆ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับคราวนี้ข่าวที่คุณสนใจมันก็จะเด้งขึ้นมาในตัวตัวนี้นะครับคุณอยากจะดูเพิ่มเติมก็ refresh สักที แล้วก็ลาก ลากนะครับ ข่าวมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้คุณดูโดยอัตโนมัติกรณีน้อยเกินไปนะครับ คุณอยากจะดูข่าวเพิ่มเติม คุณก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมเต็มไปหมดนะครับ รวมจนถึงสภาพอากาศนะครับ การเงินการลงทุนอะไรที่คุณอยากรู้นะครับ อันนี้คุณก็ลากดูเลย เต็มเยอะแยะไปหมดนะครับ อ่าครับ ก็เนี่ยครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการกำหนดค่าวิดเจ็ตนะครับ แถบงานสภาพอากาศและข่าวของตัว Windows สิบ นะครับ รวมไปจนถึงการเปลี่ยนภาษานะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ไม่มีตัวนี้นะครับ คุณอย่าเพิ่งตกใจนะครับ คุณต้องไปอัปเดต Windows ของคุณให้เป็นรุ่นล่าสุดก่อนนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะมีตัวนะครับ ตัวแถบงานของไอตัว Windows สิบ นี้เขามาอยู่ที่ตัว Taskbar เนี่ยนะครับ แล้วก็แถมหน่อย มันสามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติมอีกนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเอาเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับ คุณจะมา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ toolbar show icon only ถ้าเรามาคลิกนี่ มันก็จะโชว์แค่ไอคอนนะครับ ถ้าเรามาเอาตัวนี้ออก เดี๋ยวลองใหม่นะครับ show icon and text นะครับ มันก็จะมีทั้งข้อความแล้วก็ตัวไอคอนนะครับ ก็เนี่ยครับ แถมนิดนึง ก็เป็นวิธีการกำหนดค่าวิดเจ็ตแถบงานสภาพอากาศและข่าวของตัว Windows สิบ รวมไปจนถึงวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ